สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาจัดอีสางเน่าอีกตามเคยนะคะ เพราะว่านางอะสตอเบอแหล ขนาดลุงยังบอกว่าตอแหลไม่เลิกลา อุ้ยตายเจ็บปวดอะเจ็บปวดมากเลยนะคะคำนี้ว่าตอแหลไม่เลิกสักทีนึงอะออกมานั่งกันแนะกันแหนไม่จบไม่สิ้น นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าความตอแหลของอีสางเน่า นี่คือสันดานเดียวกับใครเนาะไม่อยากจะพูดหรอกค่ะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี เห็นความตอแหลของอีสางเน่าหรือยังคะ <coughs> วันนี้ออกมากระแซะกระแนะกระแหนลุงพลอีกตามเคยนะคะ เรื่องอะไรนะคะ หลายๆเรื่องของมันน่ะ คือ คำพูดในศาลกับนอกศาล ไม่ตรงกันเลยนะคะ เอฟ ซี คำพูดในศาลบิดเบี้ยวไปหมดเลยนะคะ เอาความคำพูดของศาลโซเชียลมาพูดมากกว่าศาลข้างใน ขนาดศาลข้างในจำได้ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ที่ทนายตอตอนนั้นอะทนายทนายตอนะคะ ทนายตอที่ถามอะไรมันทุกอย่าง มันตอบปฏิมันบอกไม่รู้ทุกอย่าง ไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่เห็นไม่มีใครเห็น เห็นแต่เขาเล่าให้ฟัง เห็นแต่ข่าว นี่คือมันตอบอยู่ในศาลนะคะ เอฟ ซี ขนาดทนายตอยังออกมาพูดแบบนั้นเลย เขาถึงบอกไงคะว่าทนายตอถึงได้บอกว่า ถ้าใครมาทำคดีของลุงพลคดีเนี้ย มันเป็นคดีที่ง่าย ทำก็ชนะทุกคน หนูเชื่อมั่นนะคะ เอฟ ซี หนูเชื่อมั่นในสิ่งที่ทนายตอเป็นคนพูด แล้วก็ไม่ใช่ทนายตอคนเดียวนะคะ มีทนายอีกหลายๆท่านนะคะ ที่ออกแสดงความคิดเห็นออกมาตรงนี้ว่า ลุงพลเนี่ย ยกแน่นอน เอฟ ซี เพราะว่าหาความผิดตรงไหนไม่มีเลย แต่มีอีหมาตัวหนึ่งนะคะ หมาสางเน่าเป็นหมาที่ตอแหลไม่รู้จักจบ ก็เหมือนที่ลุงพลบอกนะคะ ตอแหลไม่เลิกลา ตอแหลไม่รู้จักจบสักที สมควรที่ลุงพลเขานั่งด่ามันน่ะ จริงๆเขาก็ไม่อยากด่าหรอกนะคะ เอฟ ซี แต่เห็นพฤติกรรมตอแหลตอแหลไม่ได้ กระแนะกระแหน มาเล่าถึงในกรณีที่ มันเห็นลุงพลเนี่ยประมาณบ่ายสองกว่าเนาะ บอกว่ามีคนเล่าให้มันฟังเหมือนกันนะคะ เห็นลุงพลเนี่ย เห็นเมียเดินไปก่อนนะคะ จอดรถอยู่นะคะ พอป้าเนี่ยเดินออกไปก่อนแล้วลุงเดินตาม แล้วก็ไม่รู้เดินทำไมไปที่ร่องน้ำ เอ๊ะต้องถามก่อนว่า เก้าโมงเช้าเนี่ย ผัวมึงไปไหนวะ ผัวมึงอะไอ้ผ้าอนามัยอะ มันไปไหน นะ ขับรถไถไปไหนมา พี่ Impossible มาเจออะต้องถามพี่ Impossible นะ เพราะว่าพี่ Impossible เนี่ย พี่ In เอ่อพี่ Impossible เนี่ย เขามาเจอผัวมันกำลังขับรถไถอยู่ เอฟ ซี กูไม่เห็นออกมาตอบประเด็นนี้เลยอะ ช่วยออกมาตอบประเด็นนี้หน่อยสิ นะ ออกมานั่งแซะกันแน่กันแหนเขาเนี่ย ไม่จบไม่สิ้น ฮะ ออกมาตอบหน่อยสิว่าผัวมึงไปไหน ขับรถไถไปไหนควาย ตอบหน่อยสิ พี่อินพอสซิเบิลเนี่ยเจอมึง เจอผัวมึงที่กลางทางอะ ไปไหนมึงตอบสังคมยัง ตอบเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ตอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เอฟ ซี นะคะ แต่โกหกตอแหล และอีกเรื่องนึงอะ มึงขึ้นไปเซลฟี่ทำไม แล้วรางน้ำตรงนั้นอ่ะ เป็นรางน้ำที่อยู่ตรงเซลฟี่หรือเปล่า ขึ้นไปทำอะไรกับผัวมึงอ่ะบนนั้นอ่ะ ตอบสิ ตอบสิ ควาย มีแต่มานั่งหาเรื่องแต่คนอื่นเขา จับผิดแต่คนอื่นเขา แต่ตัวเองอ่ะไม่เคยพูด มีการมาท้านะ ใน เอฟ ซี พอตอไหนลองบอกมาสิ ว่าดิฉันไปกล่าวหาจำเลย ข้อไหนบ้าง เดี๋ยวยังไงนะคะ เอฟ ซี ช่วยตอบหน่อยค่ะว่าการใส่ร้ายของอีสางเน่าเนี่ย มันใส่ร้ายลุงพลเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเขียนมาใต้คลิปด้วยนะคะ เอฟ ซี มันบอกว่า เอฟ ซี พอตอเจ้าขา ลองลองเขียนให้หน่อยสิคะว่า ลุงพล มันใส่ร้ายลุงพลอะไรบ้าง ข้อไหนที่มันใส่ร้ายอีสัตว์ นี่ไงคะ เอฟ ซี ดูความตอแหลของมันนะคะ บอกลุงกับป้าเนี่ย รู้เห็นเป็นใจกัน ป้าเดินไปก่อนจอดรถปุ๊บ ป้าเดินมาจับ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 ลุงพลเดินตามมับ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 ไปที่ท่อน้ำพอไปที่ท่อน้ำเอ๊ะ ก็สงสัยนะ รู้ได้ไงว่าท่อน้ำอ่ะ เออถามจริงอ่ะ รู้ได้ไงใครบอกอีกล่ะ ใครเล่าให้ฟังหรือมึงเห็นด้วยตาตัวเอง เอ้า มึงขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นเหรอสางเน่า มึงขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นเหรอ มึง มึงถึงได้เห็นลุงพลอ่ะ กูถามหน่อยสิ นะ ตอบหน่อยสิ ตอบสังคมหน่อยสิ นะ นะ ตอบให้ลุงพลชื่นใจหน่อย ลุงพลก็สงสัยมานานแล้วว่า มึงรู้ได้ยังไงว่ามีตรงนั้นน่ะ มีท่อน้ำอ่ะ มึงไปทำอะไรตรงท่อน้ำกับผัวมึงอ่ะ ตอบสังคมหน่อยสิจ๊ะ นะ อีสังเน่า เวลาเขาจี้จุดอย่าอย่าเจ็บนะจ๊ะ เวลาเขาออกมาจี้จุดอย่าเจ็บนะ กูบอกไว้ก่อน มึงออกมานั่งตอแหลก่อน ออกมาแซะออกมาท้า เอฟ ซี พอตอนะว่า มีข้อไหนบ้างที่มันใส่ร้ายใส่ความลุงพลเนี่ย เอฟ ซี พอตอช่วยตอบหน่อยนะคะ ใต้คลิปเลยค่ะ เพราะว่าอีสั่งเน่ามันท้ามานะคะ แต่กูเห็นมึงแม่งทุกคลิปอะ ใส่ร้ายทุกจุด เนี่ย อย่างเรื่องเนี้ย เรื่องการทำบุญเนี่ย เดินไปทำบุญเนี่ย เออ การทำบุญกับการทำผิดเนี่ย มันบอกว่าการทำบุญกับการทำผิดเนี่ย ไม่เหมือนกัน การทำบุญก็ส่วนการทำบุญ ทำผิดก็ส่วนทำผิดมันก็ใช่ไง นะ แล้วคนทำผิดคนนั้นก็ต้องรับกรรมมันก็ใช่ไง แล้วลุงพลได้ทำไหมล่ะ เออที่มึงพูดเนี่ยลุงพลได้ทำไหม นี่นี่นี่ก็ข้อหนึ่งแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ก็ข้อแล้วนะที่มันบอกว่า ไปทำบุญ คนที่ทำบุญกับคนที่ทำผิดอยู่ร่างเดียวกันน่ะก็คือคนคนเดียวกันเนี่ย มันบอกว่า เอฟ ซี ดูไม่ออกเหรอแสดงว่า เอฟ ซี อ่ะ ดูไม่เป็นมันบอกแต่จริงๆอ่ะมันจะว่า เอฟ ซี พอตอโง่ก็ได้นะคะแต่มันขี้เกียจใช้คำหยาบไงมันก็เลยบอกว่า เอฟ ซี พอตอดูไม่ออกเหรอว่าคนทำผิดกับคนทำดีเนี่ยเป็นอย่างไรทำไม เอฟ ซี พอตอจะไม่รู้ล่ะว่าคนทำเหี้ยทำชั่วเนี่ยเป็นยังไงเขารู้ดีนะอีสางเน่า นะแล้วก็บอกว่าอะไรนะ อ่า ทำผิดนะแต่คุณทำผิดคุณก็ต้องยอมรับ คุณก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำนี่ไงคะคือการกล่าวหาเนี่ยถ้าไม่ใช่ลุงพลแล้วหมาตัวไหนกูถามก่อน ทำบุญกับทำผิด ก็เป็นคนคนเดียวกัน ก็แสดงว่ามึงก็ใส่ร้ายลุงพลนี่ก็หนึ่งข้อแล้ว นะบอกว่าลุงพลไปทำมันไป อ่าตะเวนทำบุญ ถูกไหม ใช่ไหม เอฟ ซี บอกลุงพลตะเวนทำบุญเนี่ย แต่คนทำบุญกับคนทำผิดคือคนเดียวกัน แต่คนที่ทำผิด จะต้องยอมรับผิดจะต้องถูกลงโทษ เพราะทำให้คนเสียชีวิตทำให้คนตายเนี่ยเหรอที่มึงไม่ใส่ร้ายเนี่ย ตอบกูหน่อยสิอีควาย ใส่ร้ายเขาเห็นเห็นใส่ร้ายเขาชัดๆตอบหน่อยสิผัวมึงอ่ะขับรถไถไปไหนอีสัตว์ นะขับรถไถไปไหนช่วยตอบกูหน่อยสิ เสื้อสีส้มมึงก็มีด้วยพวกมึงอ่ะ แม่งมีทุกอย่างไอ้เหี้ย แต่เสือกเอาความผิดมาใส่ร้ายให้คนอื่น แต่ในศาลตอบไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่เห็นลุงพลไม่เห็นไม่มีใครเห็น แต่ไทม์ไลน์ของตัวเองไม่เคยใส่ใจนู่นไปจ้องไทม์ไลน์ของคนอื่นเขาพยายามที่จะยัดเยียดความผิดให้คนอื่นเขา อีควาย นะมึงไปทำไมมึงขึ้นไปเซลฟี่ทำไมช่วยตอบหน่อยดิ ขึ้นไปเซลฟี่กับผัวมึงอะอยู่ใต้ต้นไม้ที่น้องเสียชีวิตอะ มึงขึ้นไปทำไม เนี่ย มึงออกมาแซะเขาได้เนี่ยแต่มึงเจอเขาแซะกลับมึงทนได้ไหมล่ะ ฮะกูถามมึงหน่อยอีสางเน่า มึงขึ้นไปทำไมไปเซลฟี่ยิ้มละลื่นลูกตายแต่ยิ้มละลื่นอยู่บนเขา หายไป ไม่ยอมรับความจริง เอฟ ซี แล้วมึงไปทำอะไรที่ท่อน้ำ มึงเอาลูกเข้าไปยัดในนั้นเหรอ กูถามหน่อยสิ ทำอะไรในท่อน้ำนั้นน่ะ มึงรู้ได้ว่าได้ยังไงว่าท่อน้ำตรงนั้นมี ช่วยตอบกูหน่อยดิอีสางเน่า โอ้โห ร้ายมากนะคะผู้หญิงคนนี้ เอฟ ซี มันร้ายมากร้ายจริงๆความผิดของตัวเองเนี่ยไม่โทษนะคะ แต่ไปใส่ร้ายให้กับคนอื่นเขา จริงหรือไม่ เอฟ ซี กูงงมากเลยนะคะ เอฟ ซี คนร้ายเหี้ยอะไร กูอยากให้เวลากูอยากให้ถึงสักทีวันไปฟังคำพิพากษาวันที่ยี่สิบมีคนร้ายเหี้ยตรงไหนพูดแบบนี้วะกูถามหน่อยสิ คนร้ายที่ไหนเนี่ยอยากฟังคำพิพากษาด่วนที่สุดอะ ถามหน่อย เออ มีแต่พวกมึงอะใส่ร้ายป้ายสีเขา ถ้าเขายกฟ้องมากราบตีนลุงด้วยนะอีสางเน่าอีดอกทอง ถูกไหม เอฟ ซี โอ้โหมันร้าย นะคะ บอกว่าตัวเองทำบุญทำนู่นทำนี่แต่ล้างบาปไม่ได้หรอกบาปก็จะติดไปชั่วตลอดกาลนานบาปก็จะติดตัวไปนู่นแหละ นะ คุณจะต้องชดใช้ ทำผิดก็ต้องชดใช้ ทำให้คนหนึ่งคนตายทำให้คนหนึ่งคนเสียชีวิต ก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำ ก็เขาไม่ได้ทำไง และเขาจะชดใช้หาพ่อมึงเหรอหาพ่องมึงเหรอกูถามหน่อยอีสางเน่า งึดมันเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี อีห่าเนี่ยฟังไม่ได้หรอกค่ะเปิดฟังไม่ได้หรอกค่ะของขึ้น นะคะความดีนะมึงทำได้ไหม ทำความดีเหี้ยอะไร งานศพลูกตัวเองงานบุญลูกตัวเอง แม่งช้างแม่งเต็มโต๊ะไอสัตว์ ใช่ไหมเต้นกันเมากัน มีการขโมยรถ นะคะขโมยรถตีกันบ้าง ยิงปืนขึ้นฟ้าบ้าง งานบุญเหี้ยอะไร ไม่อยากจะพูดเลยนะ เกิดเป็นลูกมันนี่แม่งโคตรลำบากเลยมีอีแม่ที่มันไม่เคยรักลูกมันเลย ทอดทิ้ง ปล่อยทิ้ง แดกแต่เหล้า เมายาเล่นการพนันไอสัตว์ ร้ายจริงๆนะมึงอ่ะคนอย่างมึงเนี่ย ร้ายมากเลยอ่ะ โอ้โห มึงนะถ้าเจอผัวเหี้ยๆนะเขายิงกระหม่อมมึงเละอะไรเหี้ยเอ้ย งึดหลายนะ เอฟ ซี จริง